นี่นี่นี่ นี่ เห็นไหมครับนี่ขี้เซา หางสั่นคือคือคือครับนั่น ตายังไม่ลืมนะครับ อย่าบินเออ ขอบคุณที่จนใจครับ นี่ สวัสดีค่ะหนูยังไม่มีชื่อนะคะ
มาเทให้แล้ว
คลอดวันที่แปดนะครับ วันที่แปดเดือนเก้าคลอดครับ มันก็มาคลอดแหละมันก็ <laughs> พอคลอดสะกิดแม่ครับว่าจะออกแล้วนะเออมันดีหน่อยมันมาบอกแม่ด้วยมันจะคลอดแล้วมันก็ให้ลกด้วยนะครับ ให้ลกด้วย ใครที่บอกว่าลกแมวนี่แหละครับมันให้เลยครับมันไม่ได้ มันก็กินไปอันนึงครับมันก็ที่เหลือก็ให้มันก็มันก็ให้ครับ
มันไม่กินมันอ้วก
อ๋อไม่กินเหรอ
มันกินเข้าไปแล้วมันอ้วก
อ๋อมันกินไปก็อ้วกมาอ๋อไปมันให้อะ ที่เหลือมันได้สามมั้งครับเนี่ยโอ้หนาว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  เอาสั่นมือสั่นมือ ไอ้ ไอ้ ดับลิ้นดับลิ้นเลยเลย อืม แหม หนู ง่วงนอนแล้วป้าป้าแกล้งหนูทำไม นะครับนี่แหละ ใครไม่เคยเห็นก็ดูแล้วครับนี่แหละครับแมวครับนี่อาทิตย์หนึ่งครับ ขาขึ้นเลยครับ อืม สวัสดีสามสิบเจ็ดคนดูนะครับ อืม ไงก็กดติดตามมาแล้วครับแมวเยอะนะครับแมวเยอะอยู่หมายถึงว่าแมวแมวคลอดเยอะ นี่เดี๋ยวเอาไอ้ส้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ส้มไอ้ส้มส้มมาหยอก จมูกเห็นไหมครับจมูกบี้จมูกบี้ ในพ่อมันแน่นอนเลยพ่อมันจมูกบี้ อ้าวขี้เสานอนไปก่อนเอิบเอิบอ่ะไอ้นี่แหละตัวร้องเสียงดังเนี่ย มันจะร้องไหมนี่ เออ ได้แม่แล้วครับตัวเนี้ย ว้าย อ่าเห็นไหมเขาร้องแล้ว <laughs> โอ้ย ดูตัวโน้นมันนอนมันนอน เนี่ยเอามาดู มันก่อนแล้วลูกมาเล่นแล้วมันคาบลูกนี้มันกลัวไปหยอกลูกมันเยอะ นี่ลืมตาแล้วครับ จะลืมตาประมาณสองตัวตัวหนึ่งลืมตาเต็มตัวหนึ่งลืมครึ่งตา นี่กำลังจะลืมเต็มตาเลยสองตา